เรยีนาเชลีวิทยาลัย มิ่งขวัญเชียงใหม่สถานศึกษา ได้
สวัสดีค่ะ เรียนท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่าน ซิสเตอร์ประภัสสร ศรีวรกุล ผู้จัดการโรงเรียน Regina Coeli วิทยาลัยค่ะ สิ่งสำคัญที่สุด ซิสเตอร์ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองทุกท่าน ที่ได้มอบความไว้วางใจให้กับโรงเรียน Regina Coeli วิทยาลัย โดยการส่งบุตรหลานมารับการศึกษาอบรมที่โรงเรียนแห่งนี้ อีกทั้งในสถานการณ์โควิด-19 ที่เกิดขึ้นนะคะ ท่านผู้ปกครองยังให้ความร่วมมือ และสละเวลาที่จะดูแลการเรียนออนไลน์ของลูกหลานที่บ้าน ตามประกาศและนโยบายต่างๆของทางโรงเรียน ผ่านการสื่อสารทางเว็บไซต์ของโรงเรียน ทาง Facebook และทางไลน์ของทีมชั้นต่างๆแล้วนั้น ซิสเตอร์ตระหนักดีว่า พี่น้องชาวเชียงใหม่ ให้ความสำคัญของการศึกษาของบุตรหลาน จึงขอโอกาสนี้ให้ความมั่นใจกับผู้ปกครอง และขอเรียนให้ทุกท่านทราบว่า ทางโรงเรียนของเราไม่ได้นิ่งนอนใจที่จะมุ่งมั่นพัฒนาโรงเรียนเรยีนาแห่งนี้ ให้เป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพไม่เคยเปลี่ยน ภายใต้แนวทางการจัดการศึกษาของคณะอุสุลิน ตามแนวปรัชญาที่ว่า อบรมเสริมคนให้ครบ ประสบธรรมอันสูงส่ง ปัญญาแตกฉานมั่นคง เสริมส่งเป็นคนจนสมบูรณ์ เพื่อช่วยบ่มเพาะบุตรหลานของท่าน ให้เป็นผู้มีความรู้ มีทักษะชีวิต มีคุณธรรม จริยธรรม มีความประพฤติเรียบร้อย และสามารถดำรงตนในสังคม ในครอบครัวอย่างมีความสุข เหมือนดังคติพจน์ของโรงเรียนที่ว่า เซอร์เวียม หรือข้าพเจ้ายินดีรับใช้ ดังนั้น ซิสเตอร์ในฐานะผู้จัดการโรงเรียน จึงขอใช้ช่องทางนี้ เรียนชี้แจงให้ผู้ปกครองทุกท่านได้รับทราบอย่างถ้วนหน้า และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนจากผู้ปกครองด้วยดีเหมือนเช่นทุกปีที่ผ่านๆมานะคะ เพราะ บ้าน โรงเรียน ชุมชน คือหัวใจของความสำเร็จของสถานศึกษา กราบขอบพระคุณผู้ปกครองทุกท่านค่ะ
เรา นักเรียนทั้งเก่าและใหม่ มาช่วยอวยชัยให้ Regina มาบอกกำลังใจกำลังกายา ของข้า ทำของสนองโรงเรียน